ยายเนยบดเนื้ออกไก่เพื่อนๆ ยายเนยซื้อเนื้ออกไก่มาแพ็คหนึ่งเนาะ โอ้ยเยอะมากเพื่อนกินไม่หมดหรอก แต่ว่ายายเนยก็จะ บดเนื้อไว้ทำอย่างอื่นนะคะ ถ้าทำเป็นชิ้นใหญ่ๆไว้เหมือนเขาจะแบบ เสียง่ายประมาณนั้นน่ะเนาะ บดแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้นะคะ แต่ยายเนยก็จะทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ยายเนยก็มีเครื่องบดที่สะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ ไม่ได้โฆษณานะคะ <laughs> แต่ยายเนยซื้อมาใช้เนาะประมาณนั้นเนาะ เนี่ยก็ ง่ายอ่ะเพื่อนๆง่ายเนาะ เวลาเราจะทำอะไรก็ทำได้ง่ายประมาณนั้นเนาะ ขออนุญาตใช้คำว่าง่ายนะคะ เห็นไหม เนื้อสวยๆ เนื้ออกไก่สวยๆนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยตอนนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหมละเอียดดีไหมละเอียดดีเนาะสวยงามเนาะถ้าจะทำลาบอย่างเงี้ยเนาะโอ้ยไม่ต้องสับให้ยากเนาะก็คือเนื้อบดแบบเนี้ยทำลาบแบบเนื้อละเอียดละเอียดสวยงามนะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันขอบคุณผู้สนับสนุน